สัตว์ทะเลอะไรที่คุณคิดว่าอายุยืนที่สุดในมหาสมุทร
สัตว์ทะเลที่อายุยืนที่สุดน่าจะเป็นหอยทากยักษ์แอตแลนติก หรือที่รู้จักกันในชื่อ Arctica islandica ครับ พวกมันสามารถมีอายุยืนถึง 500 ปีเลยทีเดียว
500 ปี
ตัวที่มีอายุมากที่สุดที่เคยพบมีอายุประมาณ 57 ปี นอกจากหอยทากยักษ์แล้วยังมีปลากระเบนยักษ์ที่มีอายุยืนได้ถึง 50 ปี รวมไปถึงฉลามกรีนแลนด์ Greenland Shark ที่บางตัวสามารถมีอายุได้เกิน 400 ปี
400ปี
ซึ่งเป็นสัตว์ที่อายุยืนที่สุดในบรรดาสัตว์มีกระดูกสันหลังครับ การที่สัตว์เหล่านี้มีอายุยืนขนาดนี้จริงๆ น่าทึ่งมากเลยครับ
แล้วถ้าเป็นสัตว์ทะเลที่ไม่มีกระดูกสันหลังเนี่ยสัตว์ทะเลประเภทไหนคือหรือว่าสิ่งมีชีวิตชนิดไหนที่มันอายุยืนที่สุด
ถ้าพูดถึงสัตว์ทะเลที่ไม่มีกระดูกสันหลัง สัตว์ที่อายุยืนที่สุดน่าจะเป็นแมงกะพรุนอมตะ เนื่องจากมันมีความสามารถในการกลับสู่ระยะตัวอ่อน